สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชอำเภอสีคิ้วนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิป รถวิ่งให้ดูทีละคันครับวันนี้วันที่อะไร วันที่ยี่สิบนะครับเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับอ่าตอนนั้นมันจะเป็นคลิปรวมครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปเดียวครับ
หกหกหรือหกเจ็ด
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดู
หกหกหกน่ะ
หกหกแล้ววะ โอ้อ่าตัวนี้จะเป็น บี เจ็ดพัน ด้วยครับ
วีหกพัน
เอ้ย บี หกพัน บี หกพัน มาพร้อมโรตารี่นะครับนี่ก็จะเป็นสภาพนี่เลยครับ เนี่ยตัวก็สีใช้ได้อยู่ครับ เครื่องดีๆแห้งๆครับราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ให้เบนซ์ไปหนึ่งลูกนี่ไง อ่าครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกัน เฮ้ยเปิดสวิตช์ไว้ไม่ใช่ไฟอ่อนเลยหรือ เร่งนะ โอ้ลืมปิดสวิตช์ไฟอ่อนไปแล้ว โอ้ไม่อ่อนครับ เอาเผาเผา เผาหัวเผาหัวจะเป็นเครื่องเผาหัวนะครับไอ้ตัวนี้ อ่า โอเค ดูไอตรงไหน เราไอท่อระบายอยู่ตรงนี้ เออน้ำก็มาเติมกัน ไม่ดันครับ อ่าไอไม่มีครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟตามอยู่ไหมนะ อ่ะ ตัวนี้ราคานี่ครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนี่ครับมันไม่พูนะครับเนี่ย เอาไปเช็ค ที่เมียงเอาเองนะครับแต่ผมจะลากอาชีพวันนี้ให้วันนี้เราจอดไว้นานครับน้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับนี่เรามันจะล้วนออกนี่ครับ วันอื่นไม่รั่วไม่ซึมครับผม เดี๋ยว แห้งๆนี่ครับเราเช็ดออกมาแล้วมันก็ดีนี่ นี่ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตามสภาพนี้เลยครับผมแต่เราเช็คระบบเครื่องเกียร์ดีระบบหางดีถุงยางก็บอกออกจังเว้ยดู ญี่ปุ่นเนี่ยมันเอาไปคุ้มผ่ายางแท้นี่ ดู เอาปันปันดาวิ่งดาไปเลย โอ้นิ่มๆครับ โอ้เสียงยับเสือปันไปเลยเกียร์สามวิ่งไปพร้อมเลย หนึ่ง สอง สาม นิ่มๆครับไม่หอนไม่ดังนะครับเฮ้ย ตัวนี้เครื่องยนต์สองสูบขับเคลื่อนสี่ล้อสิบสองแรงม้านะครับผม อ่า บี หกพันนะครับ ก็เดี๋ยวยางจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับ โอเคเอาวิ่ง อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปอ่าตัวนี้จะมีคลิปคลิปดูเครื่องนะครับตอนนั้นผมยังไม่ได้เคาะนะครับ ทำไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ปะ
วันก่อน
วันก่อนวันที่สิบห้านะครับจะมีคลิป เฮ้ยสิบห้ายังไม่เอามาสิบหกเลยวะสิบหกสิบเจ็ดวะ
มันนี่ยี่สิบ
สิบแปดสิบแปดอ่าตัวนี้จะบุ๊บนี่ผมเคาะก็มาแล้วครับนี่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยยางก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับขี้โคลนยังติดอยู่เลยครับผมนี่ ก็ส่วนอันนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ไม่รั่วไม่ซึมครับรั่วซึมผมก็เก็บงานงานให้อยู่แล้วครับนี่ ตัวนี้อาจจะเป็นคราบเวลาเติมน้ำมงน้ำมันมันหกลงมานะครับนี่นี่ โซล่ามันอยู่ข้างบนครับเวลาเติมมาแล้วน้ำมันมันราดมาปั๊บแล้วเขาไปใช้งานแล้วฝุ่นมันจับครับเพราะว่าเขาไม่ล้าง นี่ครับ ยางหลังก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับอ่าตัวนี้มาพร้อมโรตารี่ มีแขนเรียบร้อย นี่ครับ control เลี้ยงได้ โรตารี่เท่าไหร่เป้า กว้าง
เมตรสาม
อ่าโรตารี่เมตรสามสิบ ไปลุยงานได้เลยนะครับเบาะสวย แต่สีสันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับยังไม่กินเนื้อเล็กนะครับ แค่สีมันร่อนๆนี่เฉยครับนี่ นี่ครับ กล้องมันสีมันคือเข้มๆป่ะไม่เห็นได้ปั๊บได้แจ้งเลยวะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเราทำให้เป็นสีเดิมที่สุดแล้วครับกล้องนี่ คันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทด้วยครับ ตัวนี้ครับบอสสวยครับ นี่ครับ อ่า โอเคครับเครื่องเราดูกันอีกรอบก็ได้อะ ตัวนี้จะเป็น เครื่องไดเรกไหมวะ
ได้เล็กมั้งเนี่ย
ตัวนี้เครื่องติดง่ายไม่ใช่ไดเรกนะครับแต่สภาพทำงานมันน้อยมากเลยครับ นี่ชั่วโมงทำงาน สามร้อยหกสิบสองชั่วโมงครับ โคตรนิ่มเลยครับนี่ นะครับ โอ้ลูกหางก็เลย ติดตีนติดมือแล้ว สายพาน อ่าสองสายพานย้อนครับเดี๋ยวเพ่งให้ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบสิบเจ็ดแรงม้านะครับ กับเครื่องสี่ล้ออ่าไปทำนาได้สบายครับผมสิบเจ็ดแรง ครับ แต่ถ้าเอาไปทำถึงเจ็ดสิบร้อย ร้อยไร่หรือเจ็ดสิบไร่ก็ต้องค่อยๆทำไปด้วยครับ เพราะว่าก็ลดแรงนี่ตามนี่เนาะ อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเกียร์ดูเกียร์ ตัวนี้ไฟท้ายแตก เกียร์ก็จะหกเกียร์เดินหน้านะครับ หนึ่งสอง สามเอ้ยเดี๋ยววะสาม หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยครับ นี่ อ่า พี ที โอ สามระดับครับตัวนี้เป็นปั๊บล็อกหาง อ่าไหนครับตัวเข้าโฟ อ่าตัวเข้าโฟจะอยู่ฝั่ง ขวามือตัวแรกนะครับนู่นที่ อ่าตัวนี้จะเป็นโลไฮ อ่าตัวนี้เป็นพันดาบ ไม้ขึ้นอยู่ไหม โอ้ไม้ยังขึ้นอยู่ครับโบแมนรถขีดตัวดอก นี่เกี่ยวกับร้อน
ว่า
อะไรกัน
เกียร์ห่างมัน
ใช่ไหม
ยกระดับ
มัน มันใช้ได้ไหม
จ้ะ
เอ๊ะ อ่าฮะเอาเกียร์ปัน เป็นเครื่องอย่างเพาะเลยครับ เอาไปเก็บสีนิดหน่อยครับสวยเลย แต่เราเช็คด้วยเช็คซึมให้อยู่แล้วครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท โอเคอ่า โอ้ เสียงนิ่มดีครับวะ
โอเกียร์หนึ่งโคตรจ้าเลยว่ะ
หนึ่งเอาสองไล่มาทุกเกียร์ สาม สี่ ห้าหก โอ้วิ่งดีครับผม เอาวิ่งเร็วๆด้วย มีหอนไหม นิ่มๆเลยครับพวงมาลัยโคตรเบาครับ ไม่หอนไม่ดังครับผม อ่านะครับ
พวงมาลัยเบาดีว่ะ
โอ้ ก็ตัวนี้ ก็จะเป็น บี พันสองใส่เครื่องสิบหกแรงไปแล้ว ไม่ให้นกกระจอกจะบินตามหัววะ นี่ครับแปดหมื่นห้าพันบาทมีชุดแขนลากด้วยครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม กับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์เอแทรกเตอร์ก็พิกัดร้านบ้านวังหลวงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ นะครับผมสวัสดีครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับผม วิ่งผ่าหมู่บ้านเลยครับร้านผมจะอยู่ติดถนนเลย ถ้าเข้ามาทางด้านตะวันออกร้านผมจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ถ้ามาทางห้วยบง ร้านผมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์พบกันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ